อีฟ ลงมาเปิดประตูบ้านให้หน่อยสิ เร็วๆสิฉันจะออกไปทำงานแล้ว อีฟ เย็นนี้ฉันมีประชุมกับหัวหน้าคงกลับดึกหน่อยนะ แกก็อยู่บ้านก็ดูแลแม่ไปดีๆแล้วกันล่ะ
แม่กินข้าวดิ แม่ หนูบอกให้กินข้าว ทุกวัน แม่กินข้าว มา อ้ามอ่า แม่ ลองกินเองสิแม่ฮะ แม่ใช้หนูป้อนทุกวันเลยปะ
날 막지 마. 그 누가 나를 막아. 붙잡지 마. 잡아도
똑같아. 사랑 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 끝까지.
แม่ แม่หาอะไรเนี่ย
หืม
ฮะ
ไม่รู้ไม่นึกไม่ออก
เอาน้ำหรือเปล่า
เอ๊ะ ไม่ใช่อ่ะ
ผลไม้มั้ย
ไม่ใช่
ขนม
ไม่ใช่
งั้นก็ไม่รู้แล้วจ้ะ
เต้นสวยดีนะลูก หนูเต้นไปงานอะไรคะ หนูได้ยินแม่ไหมคะ หนูเต้นไปงานอะไรลูก หนูเต้นไปไหน
แม่ หนูบอกแม่กี่ครั้งแล้วเนี่ยฮะ ว่าหนูซ้อมเต้นไปประกวด
อ๋อ เอ๊ะ ลูกเคยบอกแม่แล้วเหรอ จำไม่ บอกเมื่อไหร่
ฉันทราบ
เต้นไปประกวด
ฮัลโหล อืม
อีฟ เย็นนี้พี่จะกลับเย็นหน่อยนะ มีประชุมกับหัวหน้า ยังไงก็ฝากแกดูแลแม่ด้วยนะ
นี่พี่เอ พี่เอเคยคิดจะกลับมาช่วยอีฟดูแลแม่บ้างไหมคะ อีฟอยู่กับแม่ทั้งวันเนี่ยประสาทจะเสีย
อ้าวก็ฉันต้องทำงานน่ะ ฉันจะเอาเวลาที่ไหนล่ะ แกอย่ามาพูดแบบนี้ได้ป่ะอีฟ
นี่เราไม่คิดจะมาช่วยอีฟบ้างหรือไงอะฮะ พี่เอต้องจะทำงานทำงานนะคะมาดูแลแม่บ้างดิ อีฟก็เหนื่อยนะเว้ย
ฉันก็ช่วยหาเงินให้แกใช้นี่ไง
ไม่ต้องมาพูดไม่ต้องมาพูดเลยพี่
ทำไมฉันจะพูดไม่ได้ ฉันทำงานก็เหนื่อยจะตายแล้วนะ
พี่เริ่มพูดก่อนนะอีฟบอกแล้วใช่ไหมว่าอีฟเหนื่อยอะฮะ
ตอนนี้แกเถียงฉันเหรออีฟ
เออเถียงทำไมอะก็พี่ไม่เคยกลับบ้านเลยอะอยู่กับแม่แต่วันอาทิตย์จะรู้อะไรวะ
แล้วถ้าฉันไม่ทำงานแกจะเอาเงินที่ไหนใช้
ไปทำงานหรือไปหาใคร จะให้อีฟบอกแม่ปะ
แกอย่ามาไร้สาระเอาเรื่องอื่นมาพูดได้ปะ
พูดดิ โธ่
แค่นี้แหละ
นี่พี่เอคุยให้รู้เรื่องฮัลโหล พี่เอ พี่เอฮัลโหลพี่
ค่ะที่รัก อืม แต่เขาเพิ่งประชุมเสร็จเองอ่ะ นี่ก็ยังไม่อยากกลับบ้านเลยอ่ะ ก็อีฟอะดิ แค่ให้มันเฝ้าบ้านแค่เนี้ย แค่ดูแลแม่อะมันยังบ่นแบบทำเป็นเหมือนไม่อยากทำอ่ะ เขาก็ไม่รู้จะทำยังไง เขาเองก็ทำงานทุกวันนี้เขาก็เครียดแล้วก็เหนื่อยมากแล้วนะ อืม ก็ไม่รู้ทำไมไม่ยอมเข้าใจกันบ้าง ค่ะ ขอบคุณนะ อืม ได้สิ งั้นก็ไปเจอกันที่ร้านเดิมนะ โอเคค่ะ เจอกันค่ะ
กลับมาแล้วเหรอ ทำงานออฟฟิศนี่มันดีเนาะ อยากจะกลับบ้านกี่โมงก็ได้ แล้วตอนเย็นก็ไปดินเนอร์กับแฟน
นี่แกจะหาเรื่องฉันใช่ไหมอีฟ ได้ งั้นแกแหกตาดูนะว่าไฟที่แกเปิดอยู่เนี่ย ใครมันเป็นคนจ่ายค่าไฟ ไหนจะค่าเรียนแก ค่ายาแม่ ถ้าฉันไม่ทำงานเนี่ย แกจะเอาเงินที่ไหนมาจ่าย แกจะมีปัญญาไหมอีฟ
ทุกอย่างในบ้านเนี่ยนะ มันก็เป็นบุญคุณของพี่ทุกอย่างแหละ ฉันจะบอกอะไรให้นะ การที่พี่อยู่ดูแลแม่แค่วันอาทิตย์อะพี่จะรู้อะไรฮะ พี่เคยทนอย่างฉันไหมฉันถามหน่อย
ก็ฉันต้องทำงานอะถ้าฉันไม่ทำงานแกจะเอาเงินที่ไหนใช้ ฮะ
พี่ก็อ้างอย่างนี้ทุกทีอะ พี่บอกว่าทำงานทำงานทำงาน แล้วฉันน่ะ ฉันก็ต้องมีสังคมของฉันบ้างหรือเปล่า ไม่ใช่อยู่กับแม่ตลอดทั้งวันน่ะ ฉันก็เบื่อ
อ๋อ มันยากมากเลยใช่ไหมอีฟ มันแค่ดูแลแม่มันยากมากเลยใช่ไหม
เออ
งั้นแกไปทำงานแทนฉันนะ
มาสิ
โอเค ฉันไม่ทำแล้วงานอะไปทำเลยนะ แล้วไม่ต้องมาขอเงินฉันใช้
พี่เอ พี่เอพูดอย่างนี้ก็ไม่ถูกนะ กลับมาคุยกันก่อน พี่เอ พี่เอ
อีฟ อีฟ
อะไร
ไปดูดีว่าทำไมแม่ยังไม่ลงมากินข้าวอีก
แล้วทำไมพี่ไปดูเองอะฮะ
ไปดูดิ
แม่ แม่ สายแล้วแม่ ไปไปกินข้าวกัน แม่ แม่ ก็หนูบอกแล้วว่ามันสายอะ แม่ แม่แม่อยู่ในนี้หรือเปล่า แม่ แม่หนูเปิดแล้วนะ เล่นอะไรเนี่ย โอเค แม่หายไปไหนก็ไม่รู้อะ
แกจะบ้าเหรออีฟแม่จะหายไปไหนได้
นี่ทางที่ดีก็ช่วยกันหาไหม
แม่ แม่
แม่ แม่อยู่นี่หรือเปล่าแม่
แม่
แม่
แม่ แม่
แม่
คือ ตัวสูงประมาณร้อยห้าสิบกว่าค่ะรูปร่างท้วมนิดนึง
ฮัลโหลป้าออนป้าออนนี่นี่อีฟเองนะคือวันนี้แม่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 อีฟออกไปข้างนอกอะแต่ว่าอีฟไม่รู้ว่าแม่ แวะไปหาป้าออนหรือเปล่าอะ
ผมป่าบ่าค่ะผมสีดำ
ถ้าแม่แวะไปก็ป้าออนก็โทรหาอีฟได้เลยนะ
ค่ะลุงชัด
เอ้ยยังไงอีฟฝากฝากดูหน่อยนะ
ไม่มีเลยเหรอคะ
โอเค ค่ะ โอเค อีฟขอโทษนะ พี่อีฟก็รู้ว่าเว้ย อีฟสะเพร่าเองอะ ถ้าอีฟล็อกบ้านมันก็ไม่เกิดเรื่องแล้วอะ
พี่ก็ผิดเหมือนกันอะ พี่ก็ขอโทษเหมือนกันนะ ช่วยกันหาแม่ให้เจอ
ครับขณะนี้มีข่าวด่วนแจ้งเข้ามาในรายการนะครับ ว่าพบศพหญิงไม่ทราบชื่ออายุประมาณห้าสิบต้นต้นลักษณะรูปร่างท้วมผมสั้นปลาบาและก็ผิวขาวเสียชีวิตเพราะว่าจมน้ำ ขณะนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจก็ได้นำศพไปที่สถาบันนิติเวชแล้วครับท่านใดที่สงสัยว่าจะเป็นญาติพี่น้องของท่านติดต่อไปที่สถาบันนิติเวชได้เลยครับ
ฮัลโหล ค่ะ ฮะ ตำรวจมาที่หน้าบ้าน
ค่ะค่ะค่ะ ไม่เราทำยังไงกันดีอะ แม่ไปไหนมา
ขอโทษนะลูกที่ทำให้เป็นห่วง แม่แค่ไปเดินออกกำลังกาย แต่แม่หาทางกลับบ้านไม่ถูก พอดีเจอคุณตำรวจใจดีพาแม่มาส่ง
ขอบคุณมากนะคะ
ครับ ครับ ยังไงหลังจากนี้ก็ฝากดูแลคุณแม่ดีๆนะครับ
แค่รักที่จะมอบแค่ชอบที่จะให้ สุขอยู่ที่หัวใจ ยิ่งให้ยิ่งได้รับแม้ไม่ยิ่งใหญ่ หรือเพียงโอกาสเล็กน้อยที่ได้ให้ไป อาจช่วยชีวิตเขาไว้และสร้างชีวิตใหม่ให้ใครหลายคน